สวัสดีค่ะนะคะ ให้น้องโชคนะคะ มาฝึกขึ้นรถนะคะ แต่มันขึ้นรถอันพี่ขวัญเมืองอ่ะขึ้นง่ายอยู่
โอ้นี่ก็มันบ่ยากดอก
เออบ่ยากดอก
บ่ยากบ่ยาก
หัดขึ้นรถสิไปงานสร้างเด้
ขึ้นแล้วไปเลยขึ้นไว้เลย
เออ อ่ะลุง เออ มันขึ้นได้บ่
เอ้ยเป็น
ขึ้นได้บ่ล่ะขึ้นได้บ่เขาเก่ง
เอานั่นดึงไปเลยใส่โซ่นั่นโอ้เท่าโอ้สุดมาเลยก็ดี
อ่ะพาขึ้นน้องคือพาขึ้นเลยพาน้องพาขึ้นเลย เออพาน้องขึ้นเลยมันค่อยขึ้น เออ เก่ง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 เออ เออ นี่ไง เก่ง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 ขึ้นได้แล้วแม่เก่ง ยังเหมือนเดิมนะคะ น้องก้าวขึ้นได้สุดยอดขึ้นง่าย นิ่งๆเอ้ยขึ้นได้แล้วแม่ขึ้นได้แล้ว
นายดูก็นู่นนี่
ใส่บ่บ่ต้องใส่กระบืน
ว่าละ
มีเชือกล็อกคอไหมเออเก่งค่ะแม่เก่งน้องขี่ได้เนาะนะคะ แต่ก็น้องก็เก่งนะ
มัดมัด
มีน็อตล็อกขาไหมมีน็อตล็อกขาไหมน้องไม่ตกใจน้องเก่งมากค่ะแม่กับมือนั่นเขาเคยขึ้นอยู่แล้วเขาก็ต้องเก่งเออผูกไว้ตรงนั้น
ใส่คลิงนี่ใส่คลิงโบ
ไม่ต้องใส่เออ ขึ้นแล้ว ไม่ดิ้นนะแม่ น้องนิ่ง น้องเก่ง โชว์ครับเก่งใช่ไหม ลองดูรอสตาร์ทรถว่านะคะ น้องไปได้ไหมเนาะสตาร์ทรถแล้ว โอเคก็นิ่งนะแม่ น้องเก่ง น้องเก่งเนาะนะคะคุณแม่ ก็มีคุณตานะคะ ควรจำนงเนาะนะคะ เป็นเพื่อน เออ เก่งเก่งเก่งแล้วแม่เก่งรถเคลื่อนแล้ว โอเค ผมไม่ดิ้นนะคะ คนเก่งนะคะ ไม่ดิ้นนะครับ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยเต้าโชคมงคลด้วยนะคะ แม่คุณตานะคะ กับคุณลุงกับควรจำนงเนาะนะคะ ร่วมด้วยช่วย น้องเก่ง น้องเก่ง เก่งแล้วแม่เก่งแล้ว ขอบคุณค่ะ